สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาเจอกับผม RubyKnight และ ดาไก อีกครั้งใน EP ที่ 4 หรือเปล่า น่าจะ 4 นะครับผม ก็ตอนนี้ผมจับไอ้เจ้าวอลมอนมาในกรงแล้วนะครับ ซึ่ง คุยไม่ได้ <laughs> มันคุยไม่ได้เว้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะดาร์กายยังมีค่าหัวอยู่เปล่าวะ หรือว่าค่าหัวมันหายไปแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ผมไปมีเรื่องกับพวกUnited City ก็นานมาแล้วนะครับ แค่ถ้าผมจะลองไปที่ ไม่ใช่Brink นะครับผม ถ้าเกิดมันมีเรื่องกับผมจริงก็จะมีเรื่องกับมัน <laughs> ถ้าไม่ก็โอเคครับ ไปขายเจ้า วอลมอนนี่ค่าหัว 50,000 นะฮะ Bounty never expire สงสัยของผม expire ไปแล้วครับ Bounty ผม โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะถามคุณผู้ชมก็คือให้ตั้งชื่อให้หน่อย <laughs> ตั้งชื่อ faction นะครับ ตั้งชื่อ squad เงี้ย Dark Guy Army ก็ได้ เอาอะไรก็ได้นะครับ Solo Dark Guy อะไรเงี้ย ทะเลคุ้นๆนะครับ พวกนี้พวกไหนเนี่ย Scavenger เอา โดนเห็นเฉย เฮ้ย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 โหดจังวะ มันจะสู้ melee นะครับ Crossbow มันยิงใส่ผมปะ ยิงโดนพวกตัวเองด้วย ฮึบ ฮึช battle แบกคนอยู่บนหลังด้วย เค โดนตียับ ผมก็ตีแรงอยู่นะ แต่ว่าเวลาโดน crossbow ยิงมันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย 3 ตัวเลยฮะ เอาเอา เฮ้ย แขนปลิว <laughs> ขาก็ปลิว <laughs> โหดจัด โอ้ยโดนตี โดนตี ชิปหาย วาลามอนล่วง โอเค <laughs> ไปแล้วอ่ะ 50,000 50,000 ช่างมันครับ เรียบร้อยอวสาน 50,000 แย่ว่ะ <laughs> What the fuck happened 50,000 no ไม่เป็นไรครับ ก็ 50,000 หาง่ายเอง ให้เราขอแค่เราวิ่งไปเก็บ ไข่บิ๊กติงรอบหนึ่งก็ได้ละ 50,000 นะครับ แต่ว่า easy money ผม เพราะพวกบ้านนี้แท้ๆ คือพี่แกกลับไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าอาร์คตอนนี้มัน โดนพวก Crab Rider ยึดเห็นป่ะ Faction Crab Rider <laughs> ถ้ามันกลับไปที่ฐานมันก็คงโดนยำเละเช่นเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ช่างหัวมาแล้วกัน <laughs> สวัสดี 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 ฮะโอเคค่าหัวผมหายไปแล้วมั้ง มันก็นานแล้วไงมันคงจะ expire ไปแล้วครับ 5,500 แล้วเจ้าโนโบมันอยู่ไหนวะ บ้านอยู่นั่นครับไม่ใช่นั่นมัน barrack อันนี้ police นี่ไงมี police อยู่เนี่ยแต่วาลามอนไปแล้วครับใครมันนอนอยู่ข้างบนกันเยอะแยะวะนั่นไงเจ้าหอยหลอด ฮะของดีนี่พวกบ้านนี่มีได้ปะ 72% เลยนะ เอาได้แล้วนี่ แฮก ลองคลีเวอร์ครับ แบบเอฟทัช1 Masterwork Iron Hat ขโมย Wooden Sandal มันก็เหมือนกับที่ผมใช้ปะ อย่าอยู่ใกล้ไฟนะครับวิ่งผ่านไปเลยก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดน <laughs> โดนเห็น อ้าวพวก skeleton นี่ยังอยู่นี่มาชิบหายแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จับยัด กรง เวรแล้วเวรแล้ว ใส่ specialist ดาบหมวก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โคตรเจ็บเลย <laughs> ตัน ทางตัน ทำไมเขาใช้มือเปล่าวันนี้ก็มีดาบอยู่นี่ พายละ เฮ้ย มันแม่นจัง โอ้โนโดนจับขังกรงเรียบร้อย ขังโจรอย่างนั้นแหละไม่มีทาง Escape Sneak บาดเจ็บไงมันเลยติดลบ 33% Assassination Josh โนดาชิ <laughs> ทำอะไรนินจาคนนี้กันไม่มีทางนินจาโหด พวกซามูไร ใครเห็นวะ โอ้จอโชว์เขาให้ล่วง <laughs> drop อาวุธ drop อาวุธ นี่มันจะมีตำรวจในนี้ไว้ เจ้าโนโบเป็นไงบ้างฟื้นยัง ฟื้นแล้วครับออกมาแล้วด้วย เอ้าซามูไรที่ผม เอาไว้ในข้างในมันยังอยู่เหรอ คุยได้ปะ <laughs> What คุยได้ด้วยเหรอ เอ้า What the hell โอเค กดมั่วๆได้เฉย กดมั่วๆกดมั่วๆได้เฉย ชิบหายละ กลับเข้าไปในกรง Get in จะแบก เข้าไปใน จะแบกเข้าไปใน ข้างหน้านะครับ ทุกคนล้วนต้องการเรา ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก โอ้ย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  <laughs> The best way to retreat. กลับไปได้แล้วพวกเวรข้าจะกลับบ้านสักที นี่ตายเลย เห็นศพพวกเองไหมเนี่ยฮะ อยากเป็นอย่างนี้งั้นเหรอ สงสัยอยากจริงจัง
Nani?
เฮ้ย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  เอ้า what how what จู่ๆก็แบบ จู่ๆก็ คือมาหยิบเอาจากไหล่ผมเลยครับ What the heck เกิดเรื่องบ้าเลยขึ้น อุตส่าห์ออกมา What <laughs> พวกขี้โกง ชีส โอ้ อะไรวะ พยายามมากเลยกับการจะตีผมเนี่ย ตีได้ก็เพดิ เจ๋งล่ะ แน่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  แน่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 มันร้ายมันร้าย What wrong with you? ข้าควรจะคืนคำถามนี้ไปให้กับพวกแก <laughs> ขี้โกง พวกชีส โอ้โห เอากลับมาที่เดิมด้วยนะครับ พลิกล็อกไป โอเค วิ่งไปเลยก็ได้มั้ง กลับไปที่ back scratch 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามทันก็มาดิ อยู่ <laughs> หาเรื่องจนถึงสุดขอบโลกเลยหรือไงเนี่ย แค่จะออกจากที่นี่เอง เดี๋ยวเหอะ เน้นจำนวนเหรอพวกว่า เน้นจำนวน จริงผมไม่มีเวลาไปทำงั้นนะครับ หนีออกมาเลยดีกว่า แล้วผมจะไปสำรวจที่ไหนดีวะ อาร์คไม่ต้องไปครับ รู้แล้วว่าเป็นของพวก Crab Rider Crab Rider ไปที่ไหนดีวะ ใช่ เป้าหมายหลักของผมคือไปที่ Archland เว้ยแล้วผมก็มาอยู่ที่นี่ ผมอยากลองไปหาแถวๆนั้นดูครับ มันจะมีค่ายของพวก Slaver อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ใช่ Slaver เป็นพวกหุ่นยนต์ที่ไม่ต้องการ Slaver <laughs> แค่วิวสวยนี่ว่า ถ่ายรูปกัน ตัวอะไรเห็นวะนะปูนี่เอง สโตบี้แกมเบิลทำไมชื่อดูแปลกๆจังวะ ขึ้นไปได้ปะไม่ได้ มันขึ้นกากบาทให้ ถ้าสร้างฐานตรงนั้นได้น่าจะดี มัน environment คงจะเป็น dead นะครับ ใช่ป่าวะ ใช่ facility dead ปลูกอะไรไม่ได้ไง นอกจาก hydroponics โชคดีที่มันมีน้ำอยู่ เออ มันเป็นพื้นที่ของ Southern Hive นี่หว่า ชิบหายละ เอาโพสอะไรก็ไม่รู้อะเอ้ย Armory Armory เฮ้ย มี Armory แถวนี้ด้วยฮะ Lost Armory Store Hold ฮ่าเย็บ Mark 1ของดีนี่หว่า ชิบหายแล้ว นี่เราใกล้ถึง Sniper Valley ป่ะไหนวะ นู่น อยู่นู่น มันจะมี skeleton ที่มี longbow อยู่ ไปเช็คดู ของดีเยอะเลยครับ กว่าจะได้กลับไปก็น่าจะนานน่าดู เหล็กกับ fabric โอเค ที่นี่ของ อู้ chest level 74 Heavy Pole Arm 8 Type 1ย้อย หมดแล้วครับ ได้ Eagle Claws very cool มันอยู่แถวไหนวะ แถวนั้นปะวะผมจำไม่ได้ ว่าร้านมันอยู่แถวไหน ไม่ใช่ร้านเป็นพวกนักสู้ต่อต้าน slaver อยากเข้าร่วมหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมจำพื้นที่แถวนี้ได้วะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> Clubbering Lab เออ นึกออกแล้ว นี่มันบอสหนึ่งบอสในเกมนี่หว่าบอสยิ่งใหญ่ครับ ปกติถ้าเล่นมนุษย์เราไม่ควรมาแถวนี้เว้ย แต่ว่าถ้าเป็น skeleton อีกเรื่องหนึ่ง Crossbow Time มันจะมี King Gorillo ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด คาตานะ Chopper Samurai Helmet คาตานะนี่คือ regular ป่ะวะ Mark 1นี่ไง King Gorillo ครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งสู้กับเขา เราขึ้นไปบนนั้นกัน เป็นแลบ โอ้ spider น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าผมจะ บายพาสขึ้นไปด้านบน ไม่น่าจะมองทัน ความเร็วแสง <laughs> อยากได้ AI Core แล้วไม่ก็ Ancient Sign Book มีอันเดียวกับ CPU Unit เอาไปขายได้ ถูกๆ โอเค 53 โอเค งั้นก็ไปจัดการ King Gorillo มันออกมาข้างนอกด้วยวะ จะยิง crossbow เข้าไปนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้มัน aggro ผมปะ ลุงกาลิโล ไม่ได้ว่ายน้ำมัน aggro จริงด้วยฮะ โชว์เข้าให้29มาละ King Gorillo ป่ะ <laughs> ตัวใหญ่ The hell เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจู่ๆก็วาร์ปขึ้นมาข้างบน น่ากลัวนะเนี่ยนะ มาสู้กับ spider ป่ะ มันน่าจะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยครับ เดี๋ยวพากให้มันแล้วกัน What the hell ยืนดูเฉยๆ ก็ซิล่า ได้รูปเยอะแล้ว คือจู่ๆก็ไม่คิดจะโจมตีผมนะครับ เนี่ยมันจะตายแล้วนั่นน่ะ เร่งความเร็วกัน โชะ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 ถ้าผมมี mod อะไรวะ Animal Recruiter ป่ะ Recruit King Gorillo น่าจะมี Holy shit <laughs> ท่าตาย <laughs> What the hell? ท่าตายสุดยอดเลย โอเคถ่ายรูปกัน น่ารักอะน่ารัก <laughs> ลอยขึ้นบนฟ้า จอม เคอะไรวะน่ะ What the hell งงเลยครับ ไม่ตายด้วยนะ พูดอีก3 2 1 Blood Loss KO มีแค่นี้นะหนังกับ ไหนๆก็ให้มา เดทครับเรียบร้อย King Galileo What the hell งงเลยอะไรวะ กลับ อะไรก็ไม่รู้อะ ไร้สาระมากเลย What the hell What happened เฮ้ย นี่มันพวกโดรน Southern Hive ช่างมันนะครับ ไม่เกี่ยว เดี๋ยวนะ เกี่ยว ต้องการหนังเพิ่มอ่ะ ขาดเท่าไหร่ 2-3 อัน Assassination ได้ป่าวะ 100% เฉยเลย เออเห็น people from far away โคตรกาก ลองสู้กับมันดู พวกสีม่วงเกอร์ The fuck พวกใหม่แล้วครับ เจอ Crab Rider มาเจอพวกบ้านอีก จิบหมายแล้ว เฮ้ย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 ตีโดนเฉย มันหนาจังวะ มีคิงของ Southern Hive ด้วยนี่หว่า เราต้องไปจัดการ แต่ว่าคิงเกเรโร่ล่วงมาแล้วครับ เฮ้ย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 อย่าหวัง บางจังวะ อ้อย ตีเจ็บเลย สู้เหรอ นี่แน่ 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 ขาหลุดด้วยเหรอ ให้ตายเลย ยิงระยะไกลไม่โดน <laughs> ตายแน่นอนครับ dying เล็งอะไรอยู่อ่ะ มันมี Armor Rack แล้วก็ Leather Shirt <laughs> กลับบ้าน สรุปคือคุ้มนะ <laughs> ไปเปลี่ยนเอา Eagle Cross ออกครับ damage มัน 73 ใช่ป่ะอันนี้มัน 54 72 มันก็พอๆกันนะครับ แต่นี่มันยิงไกลกว่าไง Accuracy 1.7 degree อันนี้ยิงระยะใกล้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ Eagle Cross ต้องใช้ยิงระยะไกล แต่ว่าก็จะใช้ Eagle Cross นี่แหละครับ damage เยอะดีเป็นร้อยเลย เปลี่ยนใหม่ฮะ โอเคครับ คงจะพอหอมปากหอมคอกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม เดี๋ยวน่าจะจากลาไปเท่านี้แหละ See you again next time นะครับ See ya.